เออส้มไอพิมไปไหนแล้วล่ะไม่เห็นมากินข้าวด้วยกันเลย
นู่น กินข้าวกับแฟนหนู
พิมพ์ไม่เข้าเพื่อนไม่ว่าง
ไม่เป็นไรหรอกคนเราเห็นหน้าแบงค์ให้ชัดนะ
เห็นหน้าหลองแฟนพิมพ์สิ
กล้าแล้วคนเราอายเขามั่งนี่เลี้ยงตัวเองได้
เอ้าพูดความจริง
อุ้ยเขาหยอกล้อต่อไปซิหญิงทนไม่ทนหญิงทนไม่ได้ อิจฉาเขาเลยสิ เหมือนแกจะกินข้าวไม่ลงเลยนะ
อย่ามาเนียน
วันนี้อากาศร้อนๆนะ
การเล่นกระจกไงแก อากาศมันร้อนเพราะการเล่นกระจก
ก๊าซคาร์บอนเหรอ
ตอนไหนแกจะมาเนี่ยกำลังแบ่งรายงานกันทำอยู่เลยเนี่ย
กระจกแหละ ใช่ไหม
ใช่ อ้าวก็สสารเรื่องสสารไง แกไม่ได้ฟังอาจารย์พูดไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดียวกันเลย
ใช่เหรอ เออรีบมานะ ที่ห้องดนตรีไทยอ่ะแค่นี้นะ
พิมมันว่าไงวะ
เออเดี๋ยวมันมาบอกว่าขอล่ำลาสิที่รักมันก่อน เออทำไมต่อเนี่ย
แม้ตั้งแต่มีแฟนทิ้งเพื่อนเลยนะคนเรา
ทิ้งที่ไหนช้านิดช้าหน่อยก็หาว่าเราแกไปอ่านกันยาแล้วเราต้องหาข้อมูลหัวข้ออะไรบ้างอะ
อันนี้หัวข้อของแกเอาไปอ่านดู
แล้วพรุ่งนี้จะนัดมาทำรายงานป่ะ
สามโมงเช้าห้ามสายเพราะต้องจัดบอร์ดด้วย
เคยสายที่ไหนผู้อย่างเราสายงั้นแหละ
เออแต่มันไม่สายเลย
เฮ้ยเพื่อนๆเรากลับบ้านก่อนนะ
กลับเร็วว่ะคุยกันยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวโทรหาแล้วกันนะเดี๋ยวไปเที่ยวแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนๆไปหลับดีกว่า
โอ้ยอยากกลับบ้านไปเลย
เฮ้ยเสียงใครสีซอวะ
จะมีใครที่ไหนก็มีแต่พวกเราเนี่ยอยู่ในห้องอ่ะ แก หรือว่าในห้องนี้มันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างวะ
พลังงานสสารแกหรือเปล่าวะ
โอ๊ยแกแกที่ไหนมันจะสีซอได้ แกว่าไง
เออว่ะ
เออ แปดโมงสี่สิบแล้วอะยังไม่มีใครมาเลยอะ
แหลงมานานยัง
เพิ่งมาถึงนี่แหละ แล้วแกมาไงอ่ะ
ก็แฟนมาส่ง เมื่อกี้มองใครอยู่ ใช่จีมสี่ไหม
เออ แกรู้จักเหรอ เป็นญาติแบงค์หรือเปล่าอ่ะ
เขารู้จักแต่หน้ากับชื่อนะ
อืม
คงไม่ใช่ญาติหรอกมั้ง ไม่ใช่ญาติอะ ทำไมล่ะ
เปล่าอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นมันส่งเด็กผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ไอ้แบงค์น่ะนะมาส่ง
อือฮะ
จริงเหรอ
จริง ฉันเห็นอยู่ที่ฉันมองเมื่อกี้เนี่ย ทำไมเหรอ ตัวเดียว
ช้าตลอดอะแกอะสี่โมงกว่าแล้วเนี่ย
เฮ้ย โทษทีว่ะ แบงค์ไปรับช้า แถมยังพาแวะกินข้าวอีก บอกให้มาส่งก่อนก็ไม่ยอมมา หิวอะไรกันนักกันหนาไม่รู้
มากไปเปล่าวะแกติดแฟนอะ
เออ
ห่างๆบ้างก็ได้นะ
แกนะเว้ยไม่ใช่เพื่อนกันจะได้มีระยะห่างขนาดนั้น
แต่เผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะ
ฮะ แหลงว่าไงนะ
เออ พิมพ์เราโทรไปอ่ะ แกไม่ยอมรับอ่ะ เราก็เลยต้องทำงานส่วนที่แกทำเนี่ย เอาไป
โทษนะ
เฮ้ยพวกแก มีอะไรจะบอก
อะไร อะไรของแกเนี่ย
ปวดขี้ว่ะ
อุ้ยนี่สกปรกว่ะ อุ้ยลอยวันนี้วันเกิดลอยนี่นะ อยากได้อะไรไหม
แกมาซื้อให้อยู่
ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์เดี๋ยวเรามีตังค์เดี๋ยวเราจะซื้อให้นะ เจน มีเรื่องอะไรจะเมาไหม
โอ้ยสบายจบแล้วเมื่อวาน
ไม่มี โอ้ แล้วพระเอกหนังอ่ะแกไม่เมาต่อเหรอ อุ้ยขยันเกินพวกเธอนี่เนาะ ส้มทำธุระเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เหม็นนะเนี่ย
เขาล้างมือแล้วเด็ก
แกเขาไม่รู้อ่ะแกบอกหน่อยดี
เฮ้ย ทำงานทำงาน
เออรู้แล้วแหละ ทำงานเร็วๆจะได้กลับบ้านกัน
อะไรของแกวะ เออไง
เอาเขาจึงจัดบอร์ด
เออว่ะ น่าจะสวยนะ
ถ้าเราจัดไหมเราจัดสวยนะ
เราก็จะสวยเหมือนกันเหรอ
ส้มทำไมเธอชอบ
ก็ร่วมมือกันสิจะเถียงกันทำไมเนี่ย
แย่งซีนเราตลอดเลยอ่ะ ขอเถียงสักหน่อย
ต้องช่วยกันสิ
ก็แค่ล้อกันเล่นแกแต่จริงจังตลอดเลยเจน ใช่ไหม
เฮ้ยแกจ๋าส้มลาก่อน
ลาได้ที่ไหน รอบตัวมีแต่แก๊ส บนถนน ในอากาศ ในครัว ขนาดในท้องแกหายใจเข้าออกก็ยังมีแก๊สเลย อันนี้ก็แก๊สไหนบอกว่าลาไง
รายงานจ้ารายงาน
เฮ้ยใครตด
เฮ้ยใครตก
เห็นอะไรวะ
เฮ้ยรายงานทำได้ตั้งเยอะแล้วอ่ะ เรากลับบ้านแล้วนะ พอดีแบงค์นัดไปดูหนัง เดี๋ยวไงส่วนของเราเอาไว้ให้เราทำวันอาทิตย์ก็ได้
ยังเหลือจัดบอร์ดดิแก
ก็พิมพ์มันนัดกับแบงค์ไว้แล้วอ่ะที่เหลือเราทำกันเองก็ได้ เหลือบางหัวข้อไว้ให้พิมพ์มันทำก็ได้
แตงนั่นแหละพวกแกด้วย เราไปละ
ได้
พิมพ์มันเยอะไปเปล่าวะแก เฮ้ยนี่พวกแกรู้ไหมนี่ลูกโป่งอะไร ลูกโป่งหัวเราะเว้ย นะทำหน้าไม่เชื่อทำหน้าไม่เชื่อ ลองดู เฮ้ยพวกแกพวกแกหัวเราะอะไรวะ เนี่ยมันไม่ได้มีก๊าซไนตรัสออกไซด์จริงๆซะหน่อย ใครเอามาเล่นก็ตายพอดีแหละ
ที่หัวร้อนอ่ะไม่ใช่มันมีการด้วย มันเหม็นปากแก
โอ้ใช่ แกนี่เนาะหาอะไรมาเล่นแบบวิเรนวิเรนที่หายเลยตั้งแต่ไปขี้แล้วนะแกน่ะ
เอ้า
โอ้
ดี ดีปี ดีนะ
ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริง แต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่ง สู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอที่ที่เคยอยู่เคียงกาย โอ้คำร่ำลากับทางใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้
ว่า
อะไรเหรอ
ไอ้พิมพ์กับไอ้แบงค์เลิกกันแล้วว่ะ
โอ้จริงดิ
อืมเพราะว่าไอ้แบงค์อ่ะนัดแฟนมันกับไอ้พิมพ์ไปดูหนัง
อือฮึ
วันเดียวกันแต่คนละรอบ
อือฮึ โอ้แม่งชั่วว่ะ
เนาะไอ้แบงค์อ่ะแต่ที่จริงไอ้พิมพ์เราไปเป็นที่เขาเพราะว่าไอ้แบงค์อ่ะเป็นแฟนกับน้องจีมสี่อยู่แล้ว
อืม
แค่นั้นแหละ
อืมแต่ฉันก็ไม่แปลกใจเลยว่ะต่อให้แบงค์ไม่มีคนอื่นสองคนนี้เขาไปกันไม่รอดอยู่ดีว่ะ
เนาะ
เออแบบว่ายังไงล่ะ คบกันแล้วพากันเสียแบบเนี้ย ถ้าคบกันแบบเนี้ยไม่คบกันดีกว่าจะว่าไหม
เออไม่ต้องคบหรอกเออก็ดีแล้วแหละ
เออไปเรียนกันดีกว่าปะปะ เขาเล่นดูดี
แรงพวกแกด้วย เราขอโทษนะที่ปล่อยพวกแกทำรายงานจนเสร็จแล้วไม่ตัดชื่อเราลงจากรายงาน
ใครจะปล่อยให้เพื่อนติดเอฟล่ะ ถ้าเราช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว พวกเราน่ะเปรียบเหมือนแก๊สไง ไม่ต้องใกล้ชิดเหมือนแฟน เราต่างมีระยะห่างให้กันในระดับเพื่อนควรจะมี แต่ว่านะเพื่อนน่ะไม่ว่ายังไงก็จริงใจกับแกเสมอ เชื่อเถอะว่าไม่มีใครจริงใจเท่ากับพวกเราหรอก ทีหลังแกอย่าทำอย่างนี้อีกนะเว้ย เหนื่อยว่ะ
งั้นเพื่อเป็นการตอบแทนพิมพ์แกก็เขียนการบ้านให้อะไรด้วยดิ
ไม่เอาอ่ะ เราไม่อยากให้พิมพ์เขียนให้หรอก เพราะลายมือเราสวยอยู่แล้ว เขาไม่อยากให้เป็นจุดบอดของสมุดอันแสนสวยของเราอ่ะว่าไหม
พัน วันนั้น ฉันและเธอเป็นคำว่าเรา
อะไรเนี่ย เขาพูดความจริงนะเว้ย
เป็นความหมาย ของคำว่าเพื่อน มิตรภาพของเรา จะยังงดงามอยู่ในใจ เธอและฉันไม่มีเปลี่ยนไป จดคำว่าเพื่อนในใจ จนวันสุดท้ายของเรา ขอสัญญ ไว้ต่อกัน ด้วยหัวใจ
จีบอยู่นะเนี่ย ตกลงจะคบกับเราป่ะ อะไรอ่ะ ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดจนเกินไป อาจทำให้ความรักเราแตกหักได้ง่าย แต่ถ้าเราจะคบกันจริงๆ เราต้องเว้นช่องว่างให้กันในระดับที่เหมาะสม และให้อิสระแก่กันและกัน ไม่ยึดติดกันมากจนเกินไป เงื่อนไขเหรอ ทำไมล่ะ
ความรักจะได้มีพลังงานสูงเหมือนสสารอย่างก๊าซไง
ถ้างั้นคบกันไปนานๆเลยนะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้
จ้ารายงาน
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส
แก๊สธรรมชาติจ้ะ
แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คงเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย
ได้ที่ไหนรอบตัวมีแต่แก๊สในถนนบนถนน
จะให้เธอจนกว่าเธอจะ